บ่ได้จัง
น้องปูมาออกมายกสะดุ้งเนาะได้อยู่แล้วเนี่ย โอ้ชั่วโมงกว่าๆได้ปลาโลด
ได้ปลาโลด ปลาซิว
ปลาซิว เดี๋ยวสิบอกน้องวารินต่อ
วาลินกับสาวแตนะ
อยู่หั่นน่ะเต้
เออ
ถึงที่ฝนตกปานใดค่ะสาวอีสานบ้านทุ่งก็อยากให้พี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะบรรยากาศยกสะดุ้งตอนฝนตก มาเบิ่งน้องวารินกับยายแต่ เห็นปูกลางทางอยู่ ได้ เห็นปูกลาง ว่าอยู่นั่นหม่องพอดีเลยหั่นน่ะหม่องหั่นน่ะหม่องยายแต่น่ะได้บ่ยายแต่
ได้ปูได้จังว่าได้3-4หมด
ฮะ
อีกแล้ว
สะดุ้งยายแต่หักขาหัก
มาได้ปลาโลด
ได้ปลาโลด
มาพร้อมสวยนะคะ
ต้านแรงน้ำบ่ไหวกินบ่ทันได้กลับบ้านเลยติ
บ่
เอาอยู่นำกันเนี่ย
ลงไปมุดปวดแล้วนั่น
โปรดใหญ่เขา
การจะลุ่ง
เตี้ย
หนาว ปลาสลิดตัวย่อใหญ่
แต่เสียดายแท้
เอาลากขึ้นมาทั้งโคกแล้ววันนี้จะเอาใส่จังได๋ก็โดดไปซะ
ปลาสลิดมันก็แข็งอยู่แล้ว
ตัวหลายเนาะปลานะ ได้อีกได้
ฉันก็จะเอาไหม
ฉันก็จะไม่โอ้ปลาโลดปลาโลดปลาโลด
ค่ะโดดอ่ะ
ได้ปลาโลดได้ปลาโลด
โจก
เอาโจกเลยแก้วตัก
คือเสดียกสลุนคักใช่ไหม
แม่นอยู่
ย่านตายเนาะ
แม่
มา
ปลากับของ
มึงเอาดีๆนะตาเนี่ย เฉียดเฉียดเฉียดแล้วก็เฉียด
เอาไทยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว เอาขึ้นมาเบิ่งทั้งน้ำแปงเอาขึ้นมาเบิ่งทั้งน้ำแปงปลาได้หลายบ่หลังจากที่ฉันไปแล้วรอบแรกนะ
ได้อยู่หรอเนี่ยถ้าถึงขั้นสั้นได้เอาขึ้นมาซ้ำจังสี่แล้ว
เด้
ฉันจะได้กิน
เนี่ยโตซ้ำกันเนี่ย
ได้หลายตัวน่ะ
จ้าตัวเอาไปทำกินเด้อ
ได้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหสะอ่อนสะอ่อน
เอาไปเลย จะเอาไปเกี่ยวไปเกียงก็เอา ไม่ซื้อไม่ขายหรอกกินเลย
ยายแต่ไปยังอ่ะขาสะดุ้งไปยัง
ไรจะเทียกันนี้เขายกมาหักจากเทีย
โอ้ เจ้าของมันบ่หักเจ้าของมันยกหักนี่บ่ได้
สองขานี่ละ
โอ้น้ำไหลเพิ่มขึ้นเร็วเด้เนี่ย
จ้าน้ำขึ้นเร็วแต่เรื่องจะได้ถอยขึ้นฟังเลยเอ้ย
ยังว่านี่แล้วเนี่ยว่าอยู่น้ำเพิ่มขึ้นตัวเนี่ยสนอง กลับไปชาร์จแบต โทรศัพท์ก็ฝนเนาะมันเปียกโอ้ยได้อีกแล้วค่ะปลาหลุดคือติดดีแท้
มันทำมาเลย
เนาะอากาศเย็นๆมาแล้วมันติดปลาหลุด ได้ปลาหลุดอีกแล้ว เอ๊ะปลาหลุดน้องนี่ดีแต่ตั้งแต่น้ำแห้งก็ดีเนาะลิน
จ้าน้ำแห้งจ้ะ
ค่ะ เนี่ยปลาหลุดเอาไปใส่ของ <laughs> ลูกมือลูกมือ
ได้ถุงไม่ได้แล้วมันกลัวแรง
ลูกมือเก็บใส่ของผู้ช่วย
ผู้ช่วย
เออปั่นนั่นน่ะ
เข็ดแล้ว
ย่านปลาเต้นออก
เข็ดมากเลย ยายก็จะโทรไปว่า
ฉันออกมารอบสองรอบแรกเข้าไปแบตกล้องสิเบิดก็เลยฟ้าวไปชาร์จ
อืม
เออก็
เว้ากันเยอะอบตฝนตกลิ้นนี่คือพี่น้อง
3-4 โมงว่ะ
ได้หลาย สะดุ้งมันน้อยโพดเนาะของมันน่ะ
ซี่ศอกลงคลองบ้านเขาพอดีเลยยายนิดยกกับปลาเค็งปลาเดือด
อืม
ปลาขาว คลองน่ะง้อยปานใด
ตะนุได้บ่บุน่ะเนาะ
ลมเลยเด้อ
ก็ยังว่า
เมา
เออ
จะเป็นผัวอีกาดตีอัน ตีอย่างบุ อีนั่งโอนอู้อยู่ อันสิทางอันน้องเขาอยู่นั่นน้องอันนั้นเขามาเอาเข้า ใส่รถเก๋ง มาเอาเข้าสิบ้าสิบ้าน้องแล้ว
น้องพูด
เพิ่นก็ได้เชื่อ
อืม
แต่เฮ็ดนาอยู่พี่ก็สิเลี้ยงเบิดบ้านเนาะ
พอที่เด็กพากันปั่นให้เลยเด้นะ
เออ ปั่นให้แล้วก็ยังมาเอาน้ำเล้าอยู่นี่มีกลางสะดุ้งกับบ่
เออ โอ้ป่าอย่างแล่นออก
สะดุ้งมันน้อยยายแต่
ยกบ่ทันลงสะดุ้งที่มันบ่ลง
เออ
ใหญ่ก็นี่ยกบ่ไหว
มีไหมมีไหมมีไหม
ออก
มีแต่ปลาขาบเขา
อ่า
ปลาสลิดปลาตะเพียนดูอะ
มึงบ่ต้องมาพูดเลย กูเครียดเครียด
น่านน่ะ
อื
เครียด
มปลารด ปลารดปลารด
เนี่ยมัน ซักดินซักง้อจะลิ้นกูเอายากหลายเลย
โดดแล้วเลยเนาะ
กับยายปู
มันนั่นอยู่ไปแล้วลิ้น
นี่นะมันหลอนสินะยายแอม
เออ
มันก็ดึงสิกูย่านสะดุ้งเขาขาด
ดึงออกบ่ได้ลิ้น จับ มันเป็นตะขาบแท้
โอ้ยอย่าดึงคันสะดุ้งกูสิล้ม
<laughs> อย่าดึงกันสะดุ้งกำลังเอาปลาออก
มันลายแปลงเลย
<laughs> เอาซอยกัน เอ้ยปลาโหลดมันมักหม่นแบบนั้นเนาะ
หมุนสิตัวยายแอม
จ้า
ออกยากเว้ย
ออกหน้ามันท้าแผงหลังมันน่ะนะ
แล้วเขาก็เฮงน้ำเนี้ยป่ะเนี่ย
แมน
บัดนี้เอาใส่ถุงมือใส่ถุงมือ
แมนต้องมันเมิน
ได้พอสิบตัวบ่เป็น
สิบ่ได้อยู่หรือยายแต่สิได้อยู่ดอก
ออกยากอยู่เด้นะปลาโหลด
อย่าดึงคัน
เอาเฮ็ดจังไดซั่น
วาง
จับซื่อ
วางกะวาง
แล้ว มันยืนได้ศูนย์แล้วถ้ามาดึงมันแข็งกวางกวาง
เอาใส่ถุงเจ้ามึงจะให้กินนะ อยากของ
บ่เสียดอกนี้
ไม่อยาก
เอาใส่
มีประสบการณ์แล้ว
เออนี่เด
ขนาด้จับไปใส่ของยังไม่เข้าของ
อ่าน
เนี่ย
ได้ปะ
ย่าน
<laughs> ได้ปลารด ออกมาเบิ่งน้องวารินรอบสองค่ะ
ต้องโดนไหม เปียมาแม่นเปีย
โอ้เป็นตันที่
ปลาเพิ่นรอบสอง
ครั้งแรกคือวันเลี้ยง
เก็บทั้งปลาที่ทุ่งปลาขาวได้หลายเติบอยู่เฮ็ดแต่ได้หลายเติบอยู่
หลายปลา
ได้อยู่ปลาบูฉันได้แล้วนะปลาบู
อันนี้น้องจีน สิทาย
โอเคนะคะ
ปลาที่ทุงเข้าบ้าน ไปเฮ็ดอาหาร
เอาไปทำกับข้าวค่ะ
ไปเป็นคนแตกตื่นบ้า ยายแต่กับอันลืมโยกสะดุ้งแล้ว
ยายแต่ได้สองหาบแล้วว่างซะเนาะ
อืม ครับผม ยายแต่ได้กุ้ง แต่ปูเอาเข้าไปก็ได้หลายแล้ว ปูเข้าไปนะ มาแป๊บเดียวเนาะ ชั่วโมง 2 ชั่วโมง
จ้ะ
ไปค่ะ อาหารแลงนี่ กับข้าว หากินแบบวิถีบ้านๆ วิถีชีวิต
กินหมูกินไก่มากไปก็มีเหี่ยวไม่ยากเลย
ฝนมายกสะดุ้ง
ก็ได้ผักบุ้งมา
บ่เอาอยู่บ้านนี้อยู่ผักบุ้งอะ
น้ำลึก
เออแกงส้มใส่ผักบุ้งก็แซ่บแท้
อะ ไปเจ๊แอม
ไป กลับบ้านก่อนวันนี้ ให้น้องวารินอยู่ต่อ
เอาโทรศัพท์เจ้าของก่อน
หลาย
ตัวละ
ไปกลับบ้านเพื่อกับข้าว
คักเลยเนาะตัวละพะนะ
ว่าวแล้วปลากับของเล่นตู
ในคุนี่เป็นของยายแต่เด้อค่ะ ยายแต่ฝากเข้าบ้าน ปลาลูกคอกน้อย ปลากระเดิด ปลาสุดทง ปลาลด ยายแต่ฝากไปให้ยายเฮ็ด เพิ่นก็สิยกกันต่อ
กับของน้อย ผู้เจียนผู้หญิงอยู่บ้านนี่